G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ พบกับ Overclockzone ที วี Season สอง นะครับ ก็อาจจะห่างหายไปนานนะครับ กับตัวนี้ที่ผมเคยเปิดกล่องให้ดูไปแล้วนะครับ คร่าวๆกับชุดน้ำจากทาง DEEPCOol ในซีรีส์ GamerStorm Captain นะครับ ซึ่งมี สาม ตัวอย่างที่เห็นไปคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ และ สามร้อยหกสิบ นะครับ วันนี้ผมล็อกตัวใหญ่มาเลยนะครับ กัปตัน สามร้อยหกสิบ เหตุผลก็คือตัวนี้นะครับ จริงๆ ถือว่าเป็นตัวท็อปสุด แต่ว่าราคาก็ไม่ได้สูงนะครับ อยู่ที่หลัก สี่พัน กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเทปนี้ผมเอาให้ดูนะครับ รีวิวอย่างละเอียดไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูขนาดกันก่อน คราวที่แล้วเราเห็น detail คร่าวๆไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ให้ดู dimension นะครับ ตัวนี้กัปตัน สามร้อยหกสิบ นะครับ ถึงแม้ว่าจะใส่พัดลม สาม ตัวนะครับ ก็จะมีพื้นที่ยื่นออกมานิดนึง ก็ตามธรรมดาของหม้อน้ำนะครับ จะเห็นว่าอยู่ที่ สี่สิบ เซน เพราะฉะนั้นก็ต้องลองคำนวณกันดูกับเคสนะฮะ ส่วนแนวกว้างนะครับ นี่อยู่ที่ประมาณ สิบสอง เซนกว่าๆนะครับ ประมาณนั้นก็ลองคำนวณกันดูนะครับ ตรงนี้มาดูต่อที่ตัวบล็อกนะครับ คราวที่แล้วอธิบายรายละเอียดไปแล้วนะครับ เรื่องปั๊มที่เป็น Fluid Dynamic Bearing มีอายุการใช้งานยาวนานมากนะครับ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามี Koolance สีแดงไหลผ่านตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ตัวบล็อก ก็คือตัวบล็อกตรงนี้แหละจะมีไฟขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวต่อมาผมจะให้ดูนะครับ ตอนประกอบ ส่วนทางด้านข้างนะฮะ เดี๋ยวยืดให้ดูว่ามันเท่าไหร่ อันนี้ความสูงนะครับ วัดจากทางด้านล่างก็ขึ้นมาประมาณประมาณ แปด เซนนะครับอ่าแป๊บหนึ่ง อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ แปดถึงเก้า เซนนะครับ กับที่รวมถึงสายยางที่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่สายยางที่จริงแล้วมันเป็นอะคริลิกแข็งนะครับ ส่วนทางด้านล่าง ก็จะเป็น Waterblock ที่สัมผัสกับ ซี พี ยู ทองแดงนะครับ ตรงนี้ซึ่งมี Thermal Pads หรือว่าซิลิโคนมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับ ถ้าเช็ดออกก็คือเรียบร้อยนะครับ ไปหาซื้อกันเอาเองทีหลังก็อาจจะดูแนะนำพ่วงๆกันนิดนึงนะครับ เพราะว่า episode ที่แล้วผมแนะนำไปแล้วนะครับ ทั้งรายละเอียดของ Product ในตัวกัปตัน หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ และตัวนี้กัปตัน สามร้อยหกสิบ นะครับ เอาเป็นว่าเทปนี้ผมมาโฟกัสเรื่องผลทดสอบของตัว Liquid Cooling ตัวนี้ดีกว่า ว่ามันสามารถคุมอุณหภูมิของ ซี พี ยู ไอ เซเว่น สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ เค ซึ่งตัวนี้ถือว่าค่อนข้างร้อนมากนะครับ เอาเป็นว่าจะดียังไงเดี๋ยวผมพาไปดู ที่เห็นตรงนี้นะครับจะเป็น Backplate ซึ่งใช้เหมือนกันนะครับ ทั้งทาง Intel และ เอ เอ็ม ดี นะครับ จะเป็น Universal แต่ว่าบอร์ดที่ผมจะใช้วันนี้จะเป็นบอร์ด แซด เก้าสิบเจ็ด นะครับ ก็คือบอร์ด Intel เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกถุงนี้นะครับ แอล จี เอ จาก Intel นะครับ ได้หมด หนึ่งสามหกหก หนึ่งหนึ่งห้าหก หนึ่งหนึ่งห้าห้า และ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ใช้ได้เหมือนกันหมด เมื่อเลือกได้แล้วนะครับ ในที่นี้บอร์ดเราเป็น แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ จากทาง Intel ก็คือนี่ เราต้องใส่สล็อตในนะครับ สล็อตนอกก็ไว้ใส่น่าจะ หนึ่งสามหกหก นะครับ ลองสังเกตดูดีๆอ่า แล้วเราก็เอาตัวนี้นะครับ ตัวพลาสติกตรงนี้ สวมเข้ามาเพื่อล็อก จนดังแก๊กนะฮะอาจจะแข็งนิดนึงตรงนี้ นี่อ่าแก๊กแล้วนะครับ ก็คือผ่านไปที่ช่วยก็คือปกติเวลาเราประกอบ heatsink อะไรอย่างนี้นะครับ เราต้องมาคอยเอาอีกคนจับข้างล่างอะไรอย่างนี้นะครับแต่ตัวนี้ นี่คือมันล็อกมาเลย เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาแผ่น backplate นี้ยัดใต้บอร์ดได้เลยนะครับ คือเราประกอบคนเดียวได้นั่นแหละครับ แผ่น backplate ใส่ไปแล้วนะครับ ก็ร้อยน็อตออกมาผ่านรูซ็อกเก็ตทั้งหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องวางคว่ำลง แล้วก็เลือกทิศทาง ของตัว Waterblock นะครับว่าจะให้มันหมุนไปในทางไหน ซึ่งในที่นี้ ผมเอาไว้ข้างบนดีกว่านะฮะ จัดทิศทางของตัว Waterblock แล้วนะครับ ผมเลือกที่จะให้มันไปทางนี้นะครับ เพราะว่าจะไม่ติดชุด test bed ของผมนะครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้เลย วางเสร็จแล้ว เราก็เอาน็อตตัวนี้ นะครับ อย่างที่เห็นในกล้องอ่า ไขตามลงไป ซึ่งผมเอายางรองไว้นิดนึงนะครับ กัน กันแรงสั่นสะเทือนของมันนะครับ ก็ไขลงไป อย่าเพิ่งแน่นมากนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาไขควงสี่แฉกย้ำอีกชั้นหนึ่ง ตอนนี้เราวางแบบคร่าวๆไปก่อน ฝั่งนี้อาจจะยากนะครับ เพราะว่ามัน ยังไงดีติดสายไฟเอ้ยติดสายสายไฟด้วยนะครับ สายยางด้วยนะครับ ทั้งสองอย่างเลย แต่ก็ไม่มีปัญหาครับ ต้องเอียงๆเข้าไว้นิดนึง ยังไม่ต้องแน่นมาก นะครับ พัดลมก็ให้ดูเทปที่แล้วไปแล้วนะครับ เป็น Dynamic Bearing นะครับ อายุการทำงานยาวมากนะครับ ก็คือใช้กันได้หลาย ๆ ปีมากเลยนะครับ พัดลมตัวนี้ ซึ่งตัวพัดลมก็มีวัสดุเป็น rubber coating นะครับ จริง ๆ แล้วเป็นพลาสติก แต่ว่ามียางหุ้มมาข้างนอกนะครับทำให้ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนด้วย จับๆดูก็รู้นะครับว่ามันเหมือนออกเป็นยางนิดหนึ่ง ส่วนตัวใบพัดนั้นสามารถถอดออกมาได้นะครับ เพื่อกำจัดฝุ่นหรือเอามาล้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำพังนะทางคู่มือบอกมา ผมจะแบ่งการ test ออกเป็น สอง แบบนะครับ แบบแรกก็คือ แบบที่ผมจะเอาพัดลมนี้เป่าเข้าตัวหม้อน้ำนะครับ ขออันนี้ก่อน เดี๋ยวอันต่อมาผมจะ test เป็นแบบดูดออกนะครับ แล้วมา test ความแตกต่างกันว่าอุณหภูมิจริงๆแล้วมันต่างกันแค่ไหนนะครับ ตามนั้น เมื่อเราต่อพัดลมเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมด สาม ตัว เราก็หยิบ fan hub ออกมา ซึ่ง fan hub นี้มีโลโก้ GamerStorm ทั้งหมดนี้ให้มาใน bundle นะครับ บางทีเราอาจจะ ไม่มีที่ใส่พัดลมบนตัวบอร์ดแล้วนะครับ กระจัดกระจายแล้วก็ต่อผ่าน hub ตัวนี้ให้ออกมาเป็น หัว Input อันเดียวเลยนะครับ อันนี้เราก็ต่อเข้าบอร์ด ไว้ในช่องพัดลม ซี พี ยู หรืออะไรก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็น สี่ pin ต่อมานะครับประกอบเสร็จแล้วทุกอย่างนะฮะก็สเปคเดิมนะครับ Core ไอ เซเว่น สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ เค Motherboard จากทาง ASRock แซด เก้าสิบเจ็ด Killer Fatality นะครับ ซี พี ยู เรา overclock ไปที่ สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับโดยใช้ไฟ V-Core ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับอุณหภูมิตรงนี้จะอุณหภูมิ idle นะครับโดยที่ห้องเราเปิดแอร์อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเวลาประมาณบ่ายสองแก่ๆนะครับถือว่าการคุมอุณหภูมิในช่วง idle ค่อนข้างดีนะครับแพ็กเกจที่ สามสิบสอง core ยี่สิบเก้า สามสิบสาม ยี่สิบหก สามสิบสอง นะครับตรงนี้ต่อมาเดี๋ยวผมจะ run full load ให้ดูนะครับว่าตัวนี้สามารถคุมอุณหภูมิได้อยู่ต่ำกว่า แปดสิบ ได้มากแค่ไหนนะครับกด เสียงพัดลมเริ่มดังขึ้นมามากแล้วนะครับตรงนี้ ห้าสิบหก องศา อันนี้นะครับจะเห็นว่าผมรันมาประมาณเกือบ สิบหก นาทีแล้วนะครับโดย ซี พี ยู Full Load ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าอุณหภูมินั้นกราฟค่อนข้างนิ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก องศานะครับถือว่าคุมอุณหภูมิได้ดีมากเลยนะครับกับตัวนี้เพราะว่าถ้าเป็นซิงค์ลมก็อาจจะมีเฉียดแปดสิบ ได้นะครับกับ ซี พี ยู ไอ เซเว่น สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ ของเราที่ V-Core หนึ่งจุดสอง นะครับถือว่าค่อนข้างร้อนแต่ว่าตัวนี้สามารถคุมอุณหภูมิได้ถือว่าดีมากเลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวต่อมานะครับตอนนี้ Full Load อยู่เช่นเดิมนะครับผมจะใช้มิเตอร์นี้วัดเสียงนะครับหน่วยจะเป็นเดซิเบลซึ่งเดี๋ยวผมกดเปิดผมจะทำการเงียบนะครับไม่พูดแล้วตอนนี้ผมปิดแอร์ไปแล้วนะครับจะดูเสียงตรงๆของพัดลมทั้งสามตัวนี้ว่ามันเป็นยังไง อย่างที่เห็นนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด เดซิเบลนะครับก็ถือว่าไม่เงียบเท่าไหร่นะครับพอมีเสียงบ้างก็ประมาณแบบเหมือนแมงวันบินหึ่งๆนะครับก็ไม่เงียบซะทีเดียวถือว่าพอได้ยินนะครับตัวนี้เอาเป็นว่าจบไปนะครับการ test ของพัดลมแบบเป่าเข้านะครับถือว่าดีมาก ตอนนี้เดี๋ยวเราลองมาเซตพัดลมอีกแบบหนึ่งก็คือแบบดูดออกจากตัวหม้อน้ำบ้างนะฮะว่าอุณหภูมิจะแตกต่างกันแค่ไหน อันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นนิดนึงนะครับหลายๆคนผมเห็นเถียงกันมาสักพักหนึ่งแล้วว่าดูดเข้าหรือเป่าออกอันไหนดีกว่ากันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราได้เห็นกันในเทปนี้แหละ รอบนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการ test อุณหภูมิแบบพัดลมดูดออกจากหม้อน้ำนะครับทั้งสามตัวเลยเมื่อกี้ที่ setup เห็นไปนะครับโดยที่นี่แอร์เปิดอยู่ ยี่สิบห้า องศานะครับแต่ว่าก็ ไม่น่าจะ ยี่สิบห้า นะครับเพราะว่ากลางวันแสกๆค่อนข้างจะร้อนนิดหน่อยนะครับแอร์ไม่ค่อยเย็นจะเห็นว่านี่อุณหภูมิในส่วนของ idle อยู่ประมาณใกล้เคียงกันนะครับ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง องศานะครับนี่ข้อหนึ่ง ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด ยี่สิบหก สามสิบเอ็ด นะครับอันนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะกด full load ให้ดู เดี๋ยวตามเดิมนะครับจะทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที เสียงพัดลมดังขึ้นแล้วนะครับตรงนี้ อันนี้นะครับก็รันมาจะเห็นว่าประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วเพราะเมื่อกี้เพลินไปหน่อยนะครับปกติอันที่แล้ว สิบห้า นะครับอันนี้ ยี่สิบ ก็อุณหภูมิจะเห็นว่าใกล้ๆกันนะครับอยู่ที่ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด องศาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นดูดเข้ากับเป่าออกไม่เป็นประเด็นมากนะครับสำหรับพัดลมสามตัวนี้เพราะว่าจริงๆแล้วพัดลมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับนั่งตรงนี้พัดลมเป่าหน้าผมนี่หน้าสั่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าอาจจะเป็นพัดลมรอบน้อยๆรอบต่ำๆก็อาจจะมีความแตกต่างบ้างนะครับการดูดเข้าหรือเป่าออกแต่ถ้ารอบจัดๆอย่างตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ จากที่เห็นนะครับตัว Waterblock ตรงนี้นอกจากมี Liquid Coolant สีแดงแล้วนะครับเป็นท่ออะคริลิกก็จะมีตรงไฟ แอล อี ดี ข้างในด้วยนะครับช่วยกระพริบกระพริบให้มันส่องแสงให้เห็นน้ำในท่อมากขึ้นด้วยนะครับเพิ่มความสวยงาม เห็นไปแล้วนะครับกับผลทดสอบของทาง DeepCool Series GamerStorm Captain สามร้อยหกสิบ นะครับว่ามันสามารถคุมอุณหภูมิได้ดีมากนะครับเพราะว่าตัวนี้ ไอ เซเว่น สี่เจ็ดศูนย์ เค Overclock ตัวนี้ V-Core หนึ่งจุดสอง นะครับถ้าเป็นซิงค์ไม่ดีจริงนะครับมันก็อาจจะแตะเกิน แปดสิบ องศาไปได้นะครับแต่กับชุดน้ำชุดนี้นะครับจากทาง ไอ ทรี ที่ส่งมาให้ก็มีหม้อน้ำสามตอนนะครับสามารถคุมอุณหภูมิได้ต่ำกว่า หกสิบ องศานะครับถือว่าน่าประทับใจเลยลูกเล่นอื่นๆนะครับก็คือพวกไฟ แอล อี ดี อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับช่วยเรื่องความสวยงามแต่ว่าข้อดีจริงๆของชุดน้ำระบบปิดก็คือมันไม่รั่วแน่ๆนะครับถ้าไม่ไปทำสายมันขาดแล้วก็เรื่องการไล่อากาศนะครับไม่มีฟองอากาศในระบบเลยเอาเป็นว่ายังไงวันนี้อิงและทีมงาน Overclockzone ที วี ก็ต้องขอลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณทาง ไอ ทรี Distribution ด้วยพบกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ ติดตามอิงและรายการ Overclockzone ที วี ว่าจะมีฮาร์ดแวร์อะไรเจ๋งๆมานำเสนอเพื่อนๆได้ดูกันนะครับอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ